สวัสดีค่ะ
หนูมาจากรายการอะไรคะ
First Fun Family
วันนี้น้องฟอนจะแสดงอะไรคะ
โชว์ชุดเจ้าหญิง
ว้าว รอรับชม
พี่ๆคะทายซิหนูใส่ชุดอะไรอยู่
เอ แม่ไม่ทราบเลยค่ะ
ชุดแอนนา
ว้าว น่ารักที่สุดเลย หนูฟอนชอบอะไรคะ
หนูชอบลายของดอกทานตะวัน
ว้าว ดอกทานตะวันเยอะเลย แอนนาเนี่ยเป็นเจ้าหญิงที่สดใสร่าเริง หนูฟอนสดใสร่าเริงไหมคะ
สดใส
ว้าว ไหนลองโชว์ความสดใสให้ดูหน่อยค่ะ
ตอนนี้หนูจะมาหมุนตัวให้ทุกคนดูเลยนะ
ว้าว จริงเหรอคะ เริ่มเลยค่ะ <laughs> นี่สดใสแล้วเหรอ
สดใส
เอาแบบมากกว่านี้ได้ไหม
โอเค
โอ้ <laughs> นั่นนะสิเนี่ยแหละแอนนาตัวจริง
บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ หนูคือเจ้าหญิงราพันเซล
ว้าว น่ารักที่สุดเลย หมุนติ้วติ้ว
หนูคือเจ้าหญิงราพันเซลตอนโต
สดใสร่าเริงมากเลยค่ะ
ขอบคุณค่ะ หนูคือเจ้าหญิงโซเฟีย
ที่สดใสร่าเริง
ที่สดใสแล้ว หนูคือเจ้าหญิงเบลค่ะ หนูคือเจ้าหญิงสโนไวท์ หนูชอบกินแอปเปิ้ลที่สุดเลย พี่ๆชอบกินเหมือนหนูไหมคะ พี่ๆชอบคลิปหนูไหม
ชอบสิคะ ฝากกดไลค์กดติดตาม
ติดตาม
หนูฟอนที่ช่องไหนคะ
First Fun Family
<laughs> ขอบคุณค่ะ